คือสคริปต์รีวิว สองพันยี่สิบหก Honda Wave RapidX ความยาวประมาณ หกร้อย คำแบบไม่มีหัวข้อและมีการใส่ชื่อช่อง Car Culture ที วี ตามที่คุณต้องการ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Car Culture ที วี วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรีวิวแบบจัดเต็มของรถที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงที่สุดในตระกูลเวฟนั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Honda Wave RapidX รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยทั้งดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีใหม่และการอัปเกรดด้านสมรรถนะที่ทำให้รุ่นนี้โดดเด่นกว่าเดิมแบบชัดเจนมาก หลังจากได้ลองทดสอบใช้งานจริงทั้งในเมืองและนอกเมือง ต้องบอกเลยว่า RapidX คือเวฟที่มีความดุดันที่สุดในบรรดารุ่นที่เคยผลิตมา เริ่มจากงานดีไซน์กันก่อนปีนี้ Honda จัดเต็มด้วยโครงสร้างตัวรถแบบสปอร์ตไลท์เวท เส้นสายคมชัดและไฟหน้าใหม่ที่ใช้ระบบ Full แอล อี ดี ดีไซน์ทรง V-line ทำให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จุดที่หลายคนชอบคือแฟริงด้านข้างที่ให้ลุคแนวสปอร์ต พร้อมด้วยล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วลายใหม่ทำให้บุคลิกโดยรวมของ RapidX ดูคล่องตัวและมีความแรงในสไตล์รถแข่งรุ่นเล็กสำหรับสีที่เปิดตัวก็ถือว่ามาแรง ไม่ว่าจะเป็นแดงดำน้ำเงินไทเทเนียมหรือดำด้านพรีเมียมที่ดูดุดันมาก ด้านเครื่องยนต์ สองพันยี่สิบหก Honda Wave RapidX มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร รุ่นปรับปรุงใหม่ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ Generation ล่าสุดที่ตอบสนองการเร่งได้รวดเร็วกว่าเดิม รอบมาไวและให้อัตราเร่งช่วงต้นที่ดีขึ้นชัดเจน ขี่ในเมืองก็พุ่งทันใจแทรกการจราจรได้ง่ายส่วนช่วงกลางและปลายก็ทำได้ดีขึ้น เมื่อทดสอบบนทางโล่งความเร็วสูงสุดแตะได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่าแรงกว่ารุ่นก่อนอย่างรู้สึกได้ นอกจากนี้ตัวเครื่องยังประหยัดน้ำมันมากขึ้น เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า กิโลเมตร ลิตรช่วยลดค่าใช้จ่ายสำหรับคนที่ใช้ขี่ทุกวันได้เยอะทีเดียว ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกปรับใหม่ให้มีการเก็บแรงกระแทกดีขึ้น เวลาขี่ผ่านหลุมหรือถนนขรุขระรู้สึกได้ว่ารถนิ่งขึ้น ส่วนโช้คหลังคู่ก็ตอบสนองได้ดีขึ้นโดยเฉพาะเวลาเข้าโค้ง ให้ความมั่นใจมากกว่าเดิมเบรกหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมคาลิเปอร์แบบใหม่ เบรกหลังดรัมมาตรฐานการใช้งานเหมือนเดิมแต่ให้ feeling ที่ดีกว่า ช่วยชะลอความเร็วได้มั่นคงนุ่มและคุมง่าย ด้านเทคโนโลยี Honda เพิ่มหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงผลชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน มีฟังก์ชันแจ้งเตือนน้ำมันเช็คระยะและบอกอัตราสิ้นเปลืองแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ขับรู้การทำงานของรถได้แม่นยำกว่าเดิม ระบบกุญแจเป็น Honda Smart Key ที่เพิ่มความปลอดภัยและสะดวกต่อการใช้งาน ไม่ต้องไขกุญแจให้ยุ่งยากเหมือนรุ่นเก่าๆ ในส่วนของราคานั้นต้องบอกว่าเป็นจุดที่หลายคนสนใจ สำหรับ สองพันยี่สิบหก Honda Wave RapidX ราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ถึง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วแต่สีและรุ่นย่อยซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะ เทคโนโลยีใหม่และงานดีไซน์ที่ให้มาครบขนาดนี้ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานที่มีความแรงขึ้น รูปทรงสปอร์ตและยังคงไว้ซึ่งความประหยัดตามสไตล์เวฟ รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก เลยทีเดียว โดยรวมหลังจากได้ทดลองขับทั้งในเมือง การเร่งแซงการเดินทางไกลและความประหยัดน้ำมันต้องยอมรับว่า Honda ทำการบ้านมาดีมาก RapidX เป็นเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์ขึ้นในทุกด้าน ขี่สนุกน้ำหนักเบาประหยัดและให้ความรู้สึกมั่นใจแบบที่รถครอบครัวทั่วไปให้ไม่ได้ ใครที่เป็นแฟนตระกูล Honda Wave รับรองว่ารุ่นนี้จะไม่ทำให้ผิดหวัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Car Culture ที วี ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันขอบคุณที่รับชมครับ ขีดขีดขีด ต้องการเวอร์ชั่นภาษาไทยแบบสำเนียงไทยแท้ไทยแท้หรือภาษาอื่นก็บอกได้เลยครับ